Oh my god รอดไหมนี่ ตาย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 
นี่ทุกคนดู กล้วยหอมเอามาจากกองกฐิน กินบ่ทัน เดี๋ยววันนี้เราจะทำเค้กกล้วยหอมกันนะคะ
อุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่ถ้วย แล้วก็ปอกกล้วยใส่ในถ้วย แล้วเราก็จะมาบี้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 มัน กล้วยมีแต่หน่วยงามๆ แหม มีแต่ลูกใหญ่ๆ อ่ะ กินไม่ทัน เดี๋ยวเราจะบี้สามลูกนี้ให้มันละเอียดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยบี้เพิ่มอีกนะคะ เฮาบ่มีเครื่องบด เฮาก็ใช้เครื่องบดธรรมชาติจากมือเฮาเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปอกใส่เพิ่มอีกสักสองลูกเนาะ วันนี้จะทำห้าลูก เมื่อกี้ใส่ไปแล้วสามลูก ก็บี้บี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาชนะเพื่อให้ง่าย ทำง่ายขึ้น มันล้นถ้วยนะ เอาเปลี่ยน มันจั่งสิเฮ็ดง่าย เพราะว่าเราต้องใส่ไข่ขาวลงไปพร้อม นี่ได้แล้ว เอาแบบว่าพอประมาณ เดี๋ยวเราจะมาเติมไข่ขาวกัน ใช้ไข่สักสี่ฟองน่าจะพออยู่ ต้องตอกระวังนิดนึง เพราะว่ากลัวไข่แดงมันแตกนะคะ ต้องแยกไข่แดงกับไข่ขาวออก นั่นเห็นบ่ เปลือกไข่หล่นละ โอ้ย ก็เลยสั่นแบบนี้ โอ้ยเนาะ ทำไมมันติดอย่างเงี้ย Oh my god รอดไหมนี่ ตาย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  เอาเปลือกไข่ออกก่อน เดี๋ยวเปลือกไข่ลงไปในขนม ได้อยู่ เสร็จแล้วเราก็จะมาแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวก่อนนะคะ ใช้วิธีนี้เลย ต้องเอียง ทำไมทำเที่ยวก่อนมันได้ เออ นี่ไง ก็แยกไข่แดง ตอนนี้แยกไข่ขาวกับไข่แดงแล้วนะคะ ทีแรกชมกะว่าจะใช้แค่สี่ฟอง แต่นี่ก็คือใช้ห้าฟองเนาะ เพราะว่ากล้วยเรามันลูกใหญ่ กลัวไข่ขาวจะไม่พอ แล้วเดี๋ยวเค้กจะไม่ฟู เดี๋ยวเราจะตีไข่ขาวกัน อันนี้ใช้ตีไข่ได้นะคะ นี่ ตีแบบนี้เลย ตีให้เนื้อไข่ขาวมันฟูละเอียดเลยนะคะ แล้วเราค่อยผสม ไข่ขาวฟูมาก โอเค แล้วเราก็มาเทผสมกับเค้กกันเลยค่ะ ก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่ผสมกันแล้วหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าตอนทำออกมาแล้วมันจะเละหรือเปล่า เพราะกล้วยมันสุกงอมมากแล้วเราก็ไม่ได้ผสมแป้งด้วย
เดี๋ยวภาชนะที่เราจะใส่ตัวเค้กนะคะ เราจะเอาจานตัวนี้ จะทนความร้อนได้
เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าเค้กนิดนึง กล้วยนี่แหละค่ะ มาแต่งหน้าเค้ก ท้องร้องแล้วอะ หิว ได้กลิ่นอาหารทีไรท้องมันร้องอะ